หาแคปชั่นโดนๆร้ายๆให้เฟนเก่า เพื่อให้เสมือนจริงนี่เชิดหน้าขึ้นมานิดนึง 45 องศา I'm doing perfectly fine without you มันก็สบายดีมากๆอะนะ สบายดีอย่างยิ่งเลยที่ไม่มีคุณอะคำว่า fine มันแปลว่าดีอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่คราวนี้พอมีคำว่า perfectly มาช่วยกลายเป็นดีมากๆ ดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวละ I am happier without you. I'm happier without you. ก็มีความสุขขึ้นนะที่ไม่มีคุณอะ Happy คือมีความสุข แต่ happier มีความสุขกว่าเดิมอีก Without ตัวนี้ต้องจำนะคะ แปลว่าปราศจากหรือว่าไม่มีก็ได้ Without you ไม่มีคุณหรือปราศจากคุณ I'm happier without you สุขกว่าเดิมอีกจะบอกให้รู้ My life is better without you. My life is better without you. ชีวิตฉันนะดีขึ้นนะ ที่ไม่มีคุณอะ Better คือดีขึ้นนะคะ ดังนั้น my life is better without you. ชีวิตก็ดีขึ้นนะที่ไม่มีคุณอะหรือถ้าสิเน้นว่าดีขึ้นมากสุดๆเลยที่ไม่มีคุณ My life is so much better without you. My life is so much better without you. มันดีขึ้นมากๆบอกเลย so much better ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ สุดท้ายก็อย่าลืมขอบคุณเขาที่เดินจากไปนี่ล่ะ เป็นพระคุณอีหลีที่มอบชีวิตที่ดีขึ้นมาให้ Thank you for walking away. Thank you for walking away. ขอบคุณนะที่เดินจากไปอะ Walk away. Walk away คือเดินจากไปแบบชีวิตดีขึ้นเวอร์วังแบบนอนคนเดียว ออกไปซื้อของไปกินกาแฟ นั่งคนเดียว ชีวิตดี